โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับชมใน All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้ก็จะมาพาทุกคนลงยังโซนนะผม ก็สลับทีมผมก็จะจัดเหมือนเดิมนะผม แต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษหน่อยนะผม เพราะว่ามันได้3ทีมเลยนะผม ก็จะมีทีมที่ต้นทุนต่ำสุดก็คือทีมนี้นะผม ทีมที่ถูกที่สุด แล้วก็จะเป็นทีมแพงขึ้นไปนะผม ก็จะเป็นทีม Stardust นะผม ก็ตัวจาก Stardust ที่มีแท็กยังนะผม ก็จะใช้ทุกตัวนะผม ก็เป็นทีมตึงเลยนะผม แล้วอีกทีมหนึ่งจะเป็นทีม ไม่บอกแล้วกัน เป็นความลับ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะผม ก็สำหรับทีมนี้ก็จะเป็นทีมราคาถูกนะผม พวกนี้เลยผม พวกนี้ ก็จะมีพวกนี้แหละ แล้วก็ไอสามารถใช้ในเรทนี้ได้นะผม เพราะว่าเป็นตัวที่มีแท็กยั้งนะผม สามารถใช้ได้นะผม ซะงั้นนะผม นั่นก็หมายความว่า ไอ เรทนี้เล่น ตัวบัฟได้นะผม มันก็จะง่ายนะผม ฉะนั้นแล้วมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูเลยนะผมว่าเล่นยังไงนะผม จริงๆเห็นตัวบัฟก็น่าจะรู้แหละมันเล่นง่ายนะผม มันไม่ยากขนาดนั้นนะผม อันนี้คือทีมถูกสุดนะ ที่ผมคิดได้นะ โอเคเราจะวางฟาร์มก่อนเลยนะ แปลกๆพูดคำนี้ <laughs> เราวางฟาร์มก่อนมันก็ คุ้นชินน่ะแหละ คล้ายๆเหมือนเดิมเลย มา โหลดดำก่อนเลย ไอครับก่อน ไอเราจะเอาแค่ถึงขั้นที่เป็นบัฟโจมตีนะผมประมาณนี้นะผม แล้วก็ ลิกะ บิกุอะไรก็จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะผม จะวางตรงนี้นะผม พอเลี้ยจะถึงตรงนี้ไกลสุด แล้วก็ DPS เรานี่เลย นารันชานะผม นารันชา8ตัว ผมไม่เอาไอ้โกฮังที่จาก ตัว Star Pass มานะ เพราะว่า มันก็จริงอยู่ที่มันเป็น Star Pass ช่องฟรีนะผม มันไม่ใช่ Star Pass ช่องที่จะต้องเอา อันนั้นปลดล็อกนะผม แต่ว่า มันกว่าจะได้ขั้นที่มันเก่งก็คือต้อง 90 ก่อนนะผม ฉะนั้นแล้ว มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้เนาะ บางคนอาจจะทำไม่ทันด้วยแหละ ฉะนั้นตรงนั้นผมจะข้ามไปแล้วกัน ไป คูณ3เลย แต่ไอ้บอสตัวนี้มันสตันได้นะผมอาจจะน่ารำคาญหน่อย ไอ้ดี ไอ้ไม่ใช่ดิโอนะผม ไอเซนบอย ผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว มันมีชื่ออยู่เนี่ยทั้งหมดอะ โจทาโร่ แต่ว่ามีข้อเสียนะของไอนะ ระวังนิดนึง ไอเป็นตัวที่ เวลาวางอะไรอย่างเงี้ยมันกิน ช่องนี้นิดนึง อัพ 500,000 เอามา damage เล่นดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องก็ได้มั้ง อันนี้คือตังเหลือนะผม จะทำอะไรก็ทำนะผมตรงนี้ <laughs> ตังเหลือ ชาติมันไม่แพงแล้วลิกาเพิ่มไม่ได้นะผมใครจะเอาไอ ช่องเนี้ยใส่ตัวอะไรเพิ่มก็ได้นะผมตรงเนี้ย หรือว่าอะไรก็ได้เลยจริงๆตอนนี้ เพราะ rate มันง่าย แต่เราก็ควรหยุดเวลา ให้ดีด้วย ถึงผมจะบอกมันเป็น raid ที่ง่ายก็จริงแต่ หยุดให้ดีน่าจะดีกว่านะ แต่ไอโคนนี่ก็วิ่งเร็วเนี่ย ไอโคนที่ก็วิ่งเร็วเนี่ย เดี๋ยว ผมเช่นดำเพิ่มอีกตัวแล้ว น่าจะต้องใช้แล้ว ต้องใช้ว่ะ หยุดเวลามันโดนสโลว์ก็โอเค เสียวๆหน่อยขอตัวเช็คไมค์ก่อนโอเคผม เคยถ่ายรอบหนึ่งแล้วลืมเปิดไมค์นะผมโคตรแย่เลย เราไม่ถ่ายไมค์ด้วยนะเพราะว่าไอ้เหี้ยเรื่องอะไรของกูวะ <laughs> ประมาณนั้น มันไม่ยากจริงอะ ผมจัดได้หลายทีมเลยเอามาเล่นฮาๆก็ได้เพราะว่าด่านนี้มันจะต้องลงหาชิ้นส่วนไอ เทพน้ำนะผม Appala นะผม โอ้เจอแต่บอสสตันเว้ย บอสที่ใจเสีย แม่ง เฟี้ยวออกมาฮะ สตันได้แล้วคิดว่าเฟี้ยว ลายไม่บัฟหรอ มีไอบักด้วยเหรอ หรือไอโดนสตันพอดีเมื่อกี้ เรายังมีเวลาใหญ่นะ เราใช้ตอนไหนก็ได้ ตัวทาโร่จริงๆอัพ damage ไว้ก็ไม่แย่นะ ผมเวล49ดิ ไม่ได้อัพเวลให้มัน วาย แต่มันก็อยู่เวลาเรื่อยๆ ตังมันเหลือจริง จริงคูณ3ครั้งไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย ไม่ต้องหยุดเวลาหรอก damage แรงขนาดนี้ ไปโง่อะไร <laughs> ผมบอกแล้วมันเป็นทีมถูกนะผม จัดไงก็ได้ผมตอนนี้ มันไม่ยากเลย แต่เพราะมัน stun น่ารำคาญหน่อยก็ คูณ1ให้มันตีหน่อย ไม่ใช่ให้บอสมันเหลิงไปหน่อย stun อีกแล้วเนี่ยบอสมัน stun บ่อย น่ารำคาญนะเนี่ย มาเว็บ4เลดตัวนี้แหละต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวให้มันเข้ามาใกล้เลี้ยหน่อย โอเคประมาณนี้ ตัวนี้ น่าเป็นห่วงอยู่ เราเล่นกับมันก่อน เล่นกับมันแป๊บหนึ่ง พอมันเล่นบัฟได้เนอะมันเลยง่ายเนอะเลดนี้ พวกนี้ก็แรงอยู่แล้วไง พอมันได้บัฟเข้าไปอีกโอ้โห พิกาก็แรงแล้วไง คือนี่คือขั้นต่ำในการเล่นผ่านเลย คือ2ตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วนะทั้งลิกาทั้งไอ้ นารันชาเนี่ยเก่งทั้งคู่เลย มันก็เลยเป็นตัวที่แบบ ถ้ามีไงก็ผ่านด่านนี้นะผมไม่ยากเลย มีหยุดเวลามีอะไรพวกนี้ก็ปกตินะหาได้ไม่ยากพวกนี้มันเป็นตัวสามัญที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วพวกนี้ ใครไม่มีโจทาโร่ใช้โกโจ6ดาวได้นะ7ดาวไม่รู้ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ7ดาวไม่น่าจะได้ ไม่งั้น damage มันแรงไปเขาคงไม่ให้มันมาเป็นตัวตีหรอก เนอะ หรือว่าจะเป็น ดันที่เป็นแท็กมันเองเนาะ โอ้ยบอสตันอีกแล้วครับโอ้โห ผมเรียงชอบเลย มานี่มานี่ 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 มาใกล้หน่อย ไม่รู้เรียลิกาตีไม่ถึงให้มันเข้ามาใกล้กัน ดูดิ damage 30 ล้านอะลิกาตีทีหนึ่งโคตรแรงเลย คูณ3เลยพี่ เดี๋ยวถ้าคูณ1ก่อน อยู่เวลาใหญ่ด้วยนะ เอาอยู่เวลาใหญ่ไปแล้วกันเราใจดีอะ ให้ของใหญ่เลย เบิ่มเบิ่มอะ ดูดิหายไป1 B แล้วไหมเนี่ย ก็อยู่อย่างนั้นไป จริงๆไม่ต้องอยู่เวลาก็ได้มั้งเนี่ยปล่อยเลยยังได้เลย มันง่ายนะอันเนี้ยผมทำให้มันครบเฉยๆแล้วกัน มันง่ายอันเนี้ย แต่ผมทำให้ทำ3ทีมแล้วกัน เอาฮาเลยทีนี้ เดี๋ยวบอสจะตายละ พอไอ้มันเล่นได้อะมันทุกอย่างมันง่ายไปหมดไง แต่มันมีง่ายแบบระยำกว่านี้อีกก็คือทีมต่อไปที่ผมจะเล่นนะผม มันเป็นตัว Stardust คุณก็รู้ว่ามันเก่งขนาดไหนก็เอามาเล่นน่ะ คุณก็น่าจะรู้นี่ว่าผมหมายถึงอะไร เรามาดูกันนะ ขนาดเล่นลิกาเนี่ย เล่นแค่2ตัวเงินเหลือเป็นล้านอะ แล้ว damage มันเหลือด้วย เหลือเลย ตังเหลือเงินเหลืออะไรเหลือหมดเลยคือใส่ตัวเกินก็ได้ตอนเนี้ยอยากใส่อะไรก็ใส่ได้ อ๋อแล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าใครเล่นเซนิสึอย่าเล่นอยู่เวลานะ ใครเล่นเซนิสึนะ อย่าเล่นอยู่เวลา เพราะว่าเซนิสึเป็นตัวที่ตี stun นะผม ใครเล่นเซนิสึ6ดาวนะผมอันนี้เตือนไว้ก่อน เซนิสึมันเป็นตัว ที่ตี stun นะผมไม่ได้ใส่เซนิสึมาเพราะว่า ผมจะให้เล่นแบบหยุดเวลาให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งก็ประมาณนี้ไม่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก เห็นไหมมันก็ผ่านง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาโจทาโร่ออกเอาเซนิสึมาใส่แทนทีมต่อไปนะ แต่แค่ทีมต่อไปนะทีมที่3ก็เล่นเหมือนเดิม เราผ่านง่ายๆนะไม่ยาก นี่ได้Appala Shard ละ เดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปเลยนะผม Holy shit ของมันแพงจังวะ ตัวไม่ได้เก่งแล้วด้วยนะตัวเนี้ย แล้วมันใช้7อัน โอเค ได้ ผมว่าน่าจะคนน่าจะต้องฟาร์มหลายรอบหน่อย โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวต่อทีม2เลย ทีม2จับง่ายๆเลยกดแท็กยัง เอาพวกนี้ออก เฮ้ยเก็บไว้ดีไหมวะ โจทาโร่ไว้ก่อนแป๊บนึง เปลี่ยน main DPS เปลี่ยนตัวขึ้นไหล ใส่ม็อบไว้ช่องแรก คุโรบิก้า ตามนั้นอะ ที่เหลือไม่ต้องก็ได้มีเรือไม่ต้องก็ได้ โอเคแค่นี้แหละวิธีแก้ทีม ก็ ม็อบเป็นตัวที่ buff ไหล20 เปอร์นะผมง่ายๆส่วนที่เหลือก็ได้ buff ม็อบ แล้วก็โจทาโร่จะเปลี่ยนเป็น ตัว นี้นะ เซนิสึ ไม่ยากขนาดนั้นนะ ถอด off ด้วยเอา off ให้คิริโตะคุง ตอนนี้ DPS เราจะมี3ตัวนะ4ตัวค่านับเซนิสึ ก็ทีมนี้ไม่ยุ่งยากนะผมไม่แล้วก็ ยังไงดี เอาลดราคาไปด้วยแล้วกันเอาสุดเลยก็ได้ ออฟระยะด้วย ถอดออฟมาทุกตัวเลย ออฟลดระยะอยู่ไหนแม่เอ้ยออฟลดราคาอยู่ไหนวะ มันก็อยู่นี่ดิ อันนี้ได้2ออฟ อยากใส่ออฟไหนก็ใส่ มาออฟลดราคา ออฟระยะให้ ใครดีวะ ให้ใครล่ะ <laughs> ให้ใครล่ะทีเนี้ย ไม่มีตัวใส่ปะ ใส่ให้ตัวหยุดเวลาเหมือนเดิมอะ ไอ โจ ใส่เหมือนเดิมเลย โอเคก็ตามนี้นะผมออฟลุง ม็อบใส่เป็นตัวบัฟไหลเฉย โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะผมทีม2จัดง่ายนะผมลุยเลย มันจะเป็นทีมตัวตู้ Stardust นะทีมนี้ แล้วก็มีตัว buff เหมือนเดิม จริงๆหลายๆคนน่าจะจบที่ทีมแรกแล้วผมเพราะว่าทีมแรกมันก็ยังง่ายเลยนะ แต่เอาความง่ายขึ้นแบบระยำเลยเพราะว่ายังไงคุณจะต้องฟาร์มหลายรอบในด่านนี้ เราก็ ไปไวๆเลยแล้วกัน หนวดดำเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง จะเล่นก็เล่นให้มันโอเคหน่อยไม่ใช่เล่นมั่วๆ จะลืมว่าผมไม่ได้เอาไอ้ โจทาโร่มา โอเคอัพขั้น1 ล้านขั้นนี้เลยนะผมคิริโตะอัพขั้นนี้เลยไม่ต้องเกรงใจ ว่าคิริโตะแรงอยู่แล้ว ให้พี่คิริโตะเขาซอยบอสโอ้โห โคตรแรงเลยผมยังไม่วางคุโรบิก้าเนี่ยซินิสึยังไม่วางเลย แรงมาก นี่คือคุโรบิก้านะผม อัพขั้นนี้ก็ เลือดไหลแรงแล้ว skill ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ แต่กดก็ได้แล้วแต่ มันไม่ค่อยมีผลหรอก skill เนี่ย Holy Hook เพราะว่ามันเป็นท่าฮิวเลือดตาม damage ตัวเองปัจจุบัน ผมไม่ได้ทำรีวิวตัวนี้เพราะว่าทำไม่ทันเนาะไม่เป็นไรมันเลยมานานละเวลา นั้นก็ข้ามไปเห็นไหม ไอ้ บอสตายแล้ว ผมยังไม่ทันวางเซนิสึเลยเอาวางเซนิสึไป เซนิสึเป็นตัวตีเหมือนกันนะผม ใครมีเซนิสึก็ใช้เซนิสึได้นะผมเห็นไหม damage มัน damage เซนิสึอย่างแรงอ่ะ ผมเลยงงเว้ยมันยังมีคนเล่นไม่ผ่านจริงๆเหรอดันเนี้ย มันง่ายมากเลยดูดิ เซนิสึสแปมไปถึงมันจะเป็นตัว stun ก็เหอะแต่ว่า damage มันก็เป็น DPS นะผมเห็นไหม จะตายแล้วดูดิ อัพไปเลยเอาเป็นตัว damage ม็อบผมเอาขึ้นเป็นตัวไหลเฉยนะ จะวางม็อบเล่นก็ได้อะตังเหลือ มันก็อัพไม่ได้หรอกจริง skill ของเซนิสึเวลาเซนิสึตีมันจะ ทำให้ติด stun นานนะผม บอส stun ปะ stun กด skill ไปเอา stun เพิ่มนานขึ้นอีกนิดนึง ก็ดูคิริโตะตีคิริโตะตีทีเดียวก็แรงแล้ว บอสตี stun ทุกตัวเลย น่ารำคาญหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไปไวๆเลย คือมันแรงเวอร์มันแรง ใช้คำว่าแรงอยู่น่าเกลียดเลยแล้วกัน กด skill มันเป็นไอระยะเวลา stun ของเซนส์สื่อเวลากด skill มันจะ stun นานนะ เห็นไหมมันจะ stun นานเหมือนหยุดเวลา แต่มันไม่ได้นานขนาดนั้นอ่ะมันก็โอเคแหละ ก็เลยไม่ต้องไปสนใจมันขนาดนั้นก็ได้ เห็นไหมผมปล่อยมันมาถึงนี่แล้วไม่ได้ใส่ใจเลย คิริโตะตีก็ช่วยหน่อยแล้วคิริโตะเอ้ย เดี๋ยวเอาคูริก้าไปช่วยตีนะ เห็นไหมปล่อยเข้าบ้านยังได้เลย ตัววิ่งเมื่อกี้ อันนี้บอสตัวสุดท้าย ขายหนูดำนี่ไหม ได้ตังจาก ไอนี่หว่า <laughs> โคตรแย่เลย ยังจะได้ตังค์เพิ่มอีก คือคิริโตะมันก็แรงอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้กด auto เองได้เลยมั้งเนี่ย ขี้เกียจมานั่งกดทีละ skill เว้ย มันจะ stun ก็ตอนไหนก็เอาตอนนั้นนะ เห็นไหมจะ stun นานแล้ว บอสจะตายแล้ว ง่าย มันง่ายเลย แต่มันมีทีมที่ระยำแบบระยำเหี้ยๆกว่านั้น เดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูนะ มันคือการรวมของตัวระยำแบบโอ้แรงเลยทีนี้ รูปิก้าก็แรงนะเอาจริงๆมีแค่คูรูปิก้าก็แรงนะทีมนี้ มีคิริโตะยิ่งแรงเลย จบ เดี๋ยวมาต่อทีมที่3ต่อเลยนะ ความระยำของทีมนี้มันยังไปต่อได้อีก เดี๋ยวเซนิสึออกนะเซนิสึเป็น DPS ก็จริงแต่ก็ stun วุ่นวายไปนะ ดูดิ damage ก็แรงแล้วนะ นี่คือ damage แรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวทีมที่3มาให้ดูนะว่ามันระยำได้ กว่านี้อีก โอเคเรามาต่อในทีมที่3นะผมเอาไอออกนะผมเพราะว่า มันไม่ต้องใช้นะผมไอ มีตัวที่ระยำกว่าไอนะผม แล้วมันดันเป็นแท็กยั้งพอดีนะผม รีฟ้านั่นเองมา รีฟ้าผมใส่ออฟลดราคารอเลย ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าความระยำของรีฟ้าใน raid นี้จะเป็นไงเนาะ จริงๆมันก็คือว่า300เปอร์บวกตีฮิว แต่มันก็ทำให้ raid นี้แม่งขี้หมาเลยนะ <laughs> โซนนี้ขี้หมาเลยบอกเลย ใครไม่ยังเล่นไม่ผ่านผมก็ ไม่รู้ไกลนี้ก็น่าจะผ่านได้แล้วล่ะ นะ ใครทำตัวไว้ก็นั่นแหละ ตัวมันแอบแพงเฉยๆแต่ว่าทำเสร็จแล้วมันโกง โกงแบบโอเค โอเคเลยมันแรงเกิน ต้านไปนิดนึง มา สโลว์ก่อนเลย คิริโตะมารอเลย พี่โตะรอเลย ม็อบไม่ต้องลงก็ได้ ม็อบไม่จำเป็นเท่าไหร่ ลีฟ่า ลงมา buff รอเลย ยิงลีฟ่าเอาขึ้นไปข้างหน้าอีกนิดนึงได้ เนี่ยตรงเนี้ย ลีฟ่าขึ้นมาข้างหน้า น่าจะดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วลีฟ่าจะได้ตีอยู่ข้างหน้าแล้ว โจทาโร่ ผมจะเล่นโจทาโร่ 3-4 ตัว จริงๆจะเล่นอยู่เวลาใหญ่ก็ได้นะ แต่เดี๋ยวตั้งไม่พอนะผม ยังไม่ทำอย่างนั้น บัฟ โอ้แต่ดูยากเนี่ยบัฟตรงนี้ วางไว้ข้างหน้าเลยแล้วกัน ดูดิจะตายแล้วบอส แรงไปไหนครับเนี่ย ไอ รูบิก้ายังอัพถึงขั้นนี้ไม่ได้นะ ตั้งไม่พอแล้วรีฟ้าแพงไปหน่อย ไม่เป็นไร โคตรคุ้มเลย <laughs> มันเทรดคุ้มอยู่แล้วจริงอ่ะ ผมยังไม่ต้องหยุดเวลาอ่ะ ก็คิดดูว่าเรายังไม่ต้องหยุดเวลา อ่ะแถมม็อบให้ด้วยอ่ะ อ้าวตัวโคน ไม่มีอันนี้นี่หว่าสโลว์ ไม่เลย เดี๋ยว อ๋อตายแล้ว โคนตายซะแล้ว แย่หน่อยนะ วันนี้ทีมนี้แรงไปนะผม มันแรงเกินไป มันแรงเกินไปทีมนี้อะไรครับเนี่ย พี่โตแกเก็บหมดเลยอ่ะพี่คิริโตะกู แกเก่งเกินไปเนี่ยเวลาเล่นๆไป กดบัฟรอ อยู่เวลา คูณ3เล่นยังได้อะ แรงไปครับเนี่ย อยู่เวลาเล่นๆเลยเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบ ตีได้ก็ตีรู้ออกมา ตีได้มันก็ตีรู้ กดบัฟเล่นนะ แรงขนาดนี้ ผมไม่กด auto นะเพราะว่า auto ทำไมว่า stun บ่อยขนาดนี้ ก็เสียเดียวของตอนนี้มัน stun บ่อยๆพวกนี้ มันเลยจะไม่ได้อันนี้ ตัว raid ลงตัว raid ก็กำๆเลยแหละ หยุดเวลาไปเล่นชิวเลยแหละ ก็เขามีตัวระดับเนี้ยผมบอกเลยว่า เล่นไงก็ผ่าน ดูดิ จบอย่างไวอ่ะแต่โกงกว่านั้นคือการกดไอเซนนะผม มันมีไอ โพดิจี้บางที่เอาไอเซนมากดได้อ่ะนั้นน่าเกลียดกว่านะ อันนี้มันแรงอ่ะ ของไอเซนอันนั้นน่าเกลียดครับผม <laughs> ใครจำได้ว่าไอเซนนี่น่าเกลียดนะผมตอนนั้นอ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นรองไอเซนอ่ะ ลองนิดเดียวอ่ะเพราะมันมีลีฟ้าที่แรงอยู่แล้วมีคิริโตะที่เล่นได้อยู่แล้วก็แหละ รวมกันก็เป็นแบบโอ้โห ทำลายทุกอย่าง บอสละลายอ่ะ สงสารบอสไหมอ่ะ แต่เป็นดันที่เราต้องลงหลายรอบก็เข้าใจได้นะ ว่าต้องมาลงบ่อย ต้องกดบัฟพลาดสอง ทุกอันเลยวะ เดี๋ยวเชื่อเลยวะ โม้ไปเลย บอสมันก็ยัง กูปล่อยให้บอสเดินชิวเลย ไม่ปรับคูณหนึ่งไม่อะไรเลยแล้วกัน ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่บอสเลยสงสารบอส นี่ต่อให้ไม่อยู่เวลาให้ buff ไม่ได้ buff ตลอดด้วย มีจังหวะที่ปล่อยเลยก็มี ก็เอาเลย stun เต็มที่ สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนี่มึงฮะ เล่นยังไงครับ ผมไม่อยู่เวลาให้ด้วย ปล่อยเลย อยากทำอะไรก็ทำ จบแล้วนะผมง่ายๆส่วนตัวผมคงไม่ทำ Appala เราเอามารีวิวอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่ามีอยู่แล้วนะ ใครไม่มีมาฟาร์มได้นะผม เนี่ยมันจบง่ายๆเลย ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม ว่ามันง่ายจะมีคนดูอยู่ไหมเนี่ยคลิปเนี้ย